ข้างล่างนี้นะคะ มันจะมีกระดุยกระดุยมาใช่ไหมคะ
มีกระเดือยลูกกระดุย
กระเดือย แล้วกดตึ๊บ ให้ตรงนะคะ ขาตัวละครนะคะ ใส่เข้าไป แล้วมันก็จะหมุนอันนี้ได้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ เอาหมุนตรงนั้น อ๋อ มันมีได้สามตัวนี่ลูกนี่ก็ได้ใช่ไหมก่อนนะคะ ให้เป็นสีสวยๆ หนูจะให้ใครอยู่ตรงกลางคะ
เอาอันนี้ดีกว่าค่ะ
อ๋อ เอาลายหิมะใช่ไหม
ค่ะเด็กจิ๋วชอบ
ได้
ตัวนี้ค่ะ
อืม
แมวค่ะ เด็กจิ๋วชอบแมว
หนึ่ง
อืม
นี่ระหว่างที่น้องพิมพ์ต่อคุณแม่จะบอกนะป๊าป๊าเขาบอกว่าเราสามารถอ่ะเอาโรงละครเนี่ยไปต่อกับบ้านใหญ่ แล้วก็ให้ผู้ชมมานั่งชมจากบ้านใหญ่เนี่ยนะ
เหรอ
มีเก้าอี้เห็นไหมนั่งเรียงเต็มเลย แล้วก็เนี่ย <laughs> เอาไปต่อกันได้ค่ะ
โอ้ สุดยอด
อืม
<laughs>
น่ารักจริงๆเลย
ไหนที่บอกเสียบเพลงได้ไหนคุณแม่
โอ้ นี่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 
เอาที่ให้ใส่ฐานนะให้ใส่เลยค่ะ
อ่ะเอาใส่ตรงไหนอะ
อ้าว
อ๋อ ที่มันทำหิมะเพราะว่ามันจะมีตัวนี้ออกมาเล่นด้วย
เขาใส่แค่นี้เหรอ
อ๋อป๊าค่ะ
ค่ะ
มันต้องคว่ำอย่างนี้เลยค่ะ ถึงจะใส่ได้ เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ค่ะ
ใช่ ครับ
จืดดื้อได้แล้วค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราทดลองเปิดดูก่อนว่ามัน
อยากรู้มากเลยอันนี้
มันติดหรือเปล่า อันนี้อ๋ออ่ะแล้วก็ปุ่มนี้ อ๋อ ได้ยินเสียงว่าตึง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  อ่ะเร็วเร็วเร็วเล่นเร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
โอ้โหเอาเอาเข้าไปในเดี๋ยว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 ผ้าม่านลืมปิด
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ปิดผ้าม่านก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆลูก
หมุนติ้วเลยเด็กจิ๋วเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อ๋อมันมีที่เสียบผ้าม่านตรงนี้ค่ะอ่ะผ้าม่านไปเกี่ยวแล้วนะคะเขาจะมีที่เกี่ยวอยู่
อืม
อ่ะหลังจากนี้เราก็อ่ะ
ม้วน
หมุนเริ่มทำการแสดงได้เลยค่ะ
เผื่อบางทีไอสเก็ตมาเล่นด้วยไงคะ คิมเป็นตัวแสดงอะไรไอสเก็ตค่ะ
อืม ให้แม่ทำไงตืดตืดตืดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่คิมมันจะตั้งดีๆสิคะ
<laughs>
ทำดีๆหน่อยค่ะเดี๋ยวเขาขับว่า
อ๋อให้เขาตั้งไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อืมไอ้ตัวนี้นี่ค่ะ
เอาไอซ์สเก็ตหายไปไหนอีกตัวคะ
นี่ค่ะ
อ๋อเอาหายไปไหนแล้วอะคะ
ถูก
คว่ำไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีตัวหนึ่งอะที่มันเป็นร่องแบบนี้สำหรับไอซ์สเก็ต
ถูกเตะเข้าไปหลังเวทีแล้วไง อ๋อ
ตุมันจะไม่เหมือนกันนะขานี่ขาอย่างนี้มันจะเสียบลงไปพอดีร่องเห็นไหมป้าเห็นไหม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะอ่า ไม่ใช่เสียบเขาใช้อย่างนี้อ่าใช้เลื่อนเอา
อืม
อ่าอย่างนี้อ่าใช่ไหม
อืม
อ่าพี่มีเขาเล่นไอซ์สเก็ตด้วย
แต่ต้องมาแย่งที่กับพวกนี้นะคะ
ใช่อ่ะก็คือรอบนี้
ให้มียกมือด้วยเหรอ
รอบนี้เป็นรอบบัลเล่ไงเดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นการแสดงไอซ์สเก็ตคนละรอบกันค่ะจริงๆไอซ์สเก็ตเป็นฉากนี้นะ ถ้าบัลเล่ต้องเป็นสีแดง
<laughs> เออใช่ใช่
เออใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ่าแต่ไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้แล้วแต่จินตนาการของเราค่ะ มีการจัดท่าทางด้วยเหรอคะ เพลงเนี่ยมากับเครื่อง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอยากจะได้เพลงอื่นก็เอามาเสียบได้เขาบอก แต่เรายังไม่มีสายเลยนะคะ
โอ้นี่คืออะไรคะ โค้งคำนับเหรอลูก
ในท่าอะไรคะ
ขอบคุณค่ะไง
อ๋อท่าขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ อาการแสดงจบแล้วตบมือให้หน่อยค่ะ
นี่ไม่ใช่การซ้อมนะคะ
อ้าว ไม่ใช่จริงเหรอคะ อ่ะเดี๋ยวเอาบัลเล่ เอ้ยไม่ใช่ เอาไอซ์สเก็ตมาซ้อมบ้างได้ไหมคะ
ได้ค่ะโอ้ซ้อมเธอทำได้ดีมากนะ ใช่
อืม
เอา ต่อไปเป็นของไอศเกตแล้ว เราหลบไปกันเถอะ
อ่ะน้องพิมพ์เมื่อกี้แสดงว่าน้องพิมพ์เอาขาของไอซ์สเก็ตไปใส่ให้เขาอันหนึ่งเพราะว่าเนี่ยเป็นขาของนี่ อันนี้ขาไอซ์สเก็ตหรือเปล่า
อ๋อไม่น่าถึงหลุดไง
นี่อันนี้ขาไอซ์สเก็ตมิน่าตายแล้วลูก อันนี้ต่างหากขาของบัลเล่
อืม รูไม่เหมือนกัน
เออรูมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้มันจะกว้างกว่าค่ะ คนละแบบ
<laughs>
โอ้ขอโทษนะไอสเก็ต <laughs>
<laughs>
เรามาซ้อมตรงนี้กันเถอะ อุ้ยขอโทษอีกแล้วค่ะ
ระหว่างที่เธอซ้อมฉันจะเล่นไอซ์สเก็ตไปนะจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะ
ได้จ้า
ปักยังไงอะคะลูก ปักลงไปเลยเหรอ อ๋อ
อ่ะฉันเจ็บ
อ้าว ไอซ์สเก็ตเรามีสองตัวเลยมันมีสามรูทำไงอะคะ
เราแล้วมันเล่ตัวหนึ่งหาไว้ตรงกลาง
อ๋อเหรอ
มามันเล่คนไหนเล่นเก่งสุดคะได้รับเกียรติให้อยู่
อ่ะ เอามา
อ้าวฉันเล่นเก่งจ้า
กลาง
แล้วจ้า
แม่จะดูเพลิดเพลินไปไหมอะ <laughs> นี่หนูชอบแมวเปอร์เซียเหรอ เห็นจับแต่ตัวนี้ใหญ่เลยใช่ไหมคะ เขาชอบแมวเปอร์เซีย
เลี้ยงเลยดีกว่าจิ๋วมาแมวเปอร์เซีย
เออ อย่านะคะ ขอร้อง แม่ก็กลัว
นี่
แอบกลัวนิดนึง อ่ะ เปิดเพลงเลยนะคะ บรรเลง
อ๋อมีหลายเพลง
โอ้โห โอ้โห โอ้มีหมุนกลับ มีหมุนกลับ อุ้ยน่ารักอ่ะ
<laughs>
ทำอะไรคะลูก
เปลี่ยนท่าครับเปลี่ยนท่า
<laughs> เอาเปลี่ยนฉากดีกว่าไหม เปลี่ยนฉากเป็นฉากสวน เป็นฉากสวนนะ โอ้โห โอ้โห นี่ท่าอะไรอะคะ นอนเล่น
<laughs> เฮ้ยมีท่านอนหงายอย่างเงี้ย
มีท่านอนหงายด้วย
เฮ้ย
อ๋อ หัวพัน นอนหงายหัวพันตกล่างตก
<laughs> เล็กเจียว
ท่าพิสดารไปนิดนึงนะคะ นี่วันหลังเรามาเล่นรวมกันกับบ้าน ไอ้กับข้างตัวข้างล่างแล้วเอาเก้าอี้มาตั้งให้เขาดู
ตัวแรกของมึงมีแค่สองตัวสองชุดใช่ไหม
สองชุดแต่มีเก้าอี้ด้วยค่ะ เก้าอี้ที่เป็นชุดน้ำชาเนี่ยเอามาตั้งดูได้ไหมคะ
จบแล้วค่ะ
อืม
อ๋อตบมือให้หน่อย
นี่เป็นแค่การซ้อมนะจุ๊
จริงเหรอคะ
นัดจุ๊บอีกแล้วเหรอ
อ่ะปิด อืม
เธอซ้อมได้ดีมากโอ้ขอโทษนะจุ๊
เอากระเด็นเลยค่ะ น้องพิมพ์ในนิทานอันเนี้ยเล่มเนี้ยค่ะ เขามีชื่อด้วยนะ ช็อกโกแลตแรบบิทตัวนี้ชื่อว่า เฟรย่าค่ะ
ฮะ
แมวตัวนั้นชื่อว่าโนรา โนราโจนหรือเปล่า
อืม
แล้วก็เดี๋ยวแม่อ่านก่อน
เดี๋ยว เฮ้อึ๊บ อึ๊บเดี๋ยวเอาโชคดีนะจับไม่ทัน เฮ้ อ้าวทำขาให้ตรงหน่อยตึ๊ดตึ๊ด วันหลังติดตามกันนะคะเด็กจิ๋วจะทำละครซิลวาเนียนบ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์